สวัสดีครับ จาก ESS SYNTECH นะครับ ก็จะเป็นระบบขายแบบที่เราสามารถจะเอาเครื่องขายหน้าร้านเนี่ยไปขายนอกสถานที่ได้นะครับ จะเป็น mobile Android คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งลูกค้าที่ทำเป็นหน่วยรถขายของ หรือว่ามีการขายของนอกสถานที่เนี่ยสามารถพกพาเครื่องรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่ารุ่น V1S นะครับ ไปขายนอกสถานที่ได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ที่มีตัวพิมพ์ใบเสร็จอยู่ด้านบนนะครับ กระดาษใบเสร็จเนี่ยจะเป็นกระดาษที่หน้ากว้าง 58 มิลหรือ 2 นิ้วนะครับ เราสามารถใส่ซิมการ์ดเพื่อที่จะให้เครื่อง V1S ของเราเนี่ยมีอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะทำการส่งยอดเข้าไปกับมือถือของผู้บริหาร หรือว่าคนที่ดูยอดขายได้นะครับ ตัวขายหน้าร้านนี้นะครับก็จะใช้งานร่วมกับตัวยิงบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ จะเป็น Auto ID Ring Scanner หรือแหวนที่ใช้ยิงบาร์โค้ดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือจะเป็นบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับตัวขายหน้าร้านที่เป็น mobile แบบนี้ผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ ตัวขายหน้าร้านที่เป็นรุ่น V1S เนี่ยนะครับ เราจะมีแอปพลิเคชัน ในการขายหน้าร้านให้อยู่แล้วนะครับ ลงไปพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันการขายนะครับ เราแค่ใส่รหัสของพนักงานที่ทำหน้าที่การขายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะยิงบาร์โค้ดเพื่อที่ขายสินค้าได้เลยนะครับตัวอย่างครับผมก็สวมตัว Ring Scanner นะครับ เข้าไปที่นิ้วของผมนะครับ แบบนี้ เราก็ทำการรัดให้พอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวปุ่มกดด้านบนนี้จะเป็นตัวยิงสแกนนะครับ ยกตัวอย่างที่เราจะขายสินค้าชนิดนี้ครับ เราก็แค่สแกนบาร์โค้ดนะครับ สินค้าก็จะขึ้นมาเป็นรายละเอียดสินค้าพร้อมราคานะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็แค่ยิงบาร์โค้ดไปนะครับ โอเค บางคนอาจจะมีบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดลังแบบนี้นะครับ เป็นลังสินค้าต่างๆนะครับ เราก็สามารถยิงเข้าไปได้เลยนะครับเช่นน้ำยาล้างจานแพ็ค6นะครับ แบบนี้ เราก็ยิงบาร์โค้ดตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ นี่เป็นสบู่เหลวแพ็ค6นะครับ เป็นแป้งตางู1ลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็หลังจากเรายิงเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจำนวนการขายเนี่ยมันคูณ1 unit หมดนะครับ เราสามารถจะปรับ เช่นเราขายสบู่เหลวแพ็ค6เนี่ยมา2 unit เราสามารถกดบวกตรงนี้ได้นะครับ เรากดตกลง เครื่องก็จะทำการคำนวณยอดเงินที่ต้องชำระไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ ในกรณีต้องการพักบิลไว้เพื่อที่จะยิงขายคนต่อไปเราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการกดบันทึกตัวนี้ อันนี้เราจะคิดเงินก่อนนะครับ กดชำระเงิน นะครับ ลูกค้าให้เงินสดเรามาจำนวน 4,000 บาท เราก็ใส่ 4,000 เข้าไปนะครับ กดชำระเงินนะครับ เครื่องเนี่ยก็จะทำการพิมพ์ใบเสร็จอย่างย่อออกมาแบบนี้นะครับ ในรายละเอียดใบเสร็จเนี่ยก็จะบอก ข้อมูลชื่อร้านนะครับ คนที่คิดเงินหน้าร้านนะครับ ที่นำเครื่องนี้ไปขาย แล้วก็รายละเอียดของสินค้าต่างๆนะครับจำนวนชิ้นคูณราคามานะครับ รวมยอดเงิน รวมแวตเท่าไหร่ชำระเป็นเงินสดทอน แล้วก็มีวันที่เวลาบอกนะครับ ก็จะมีตัวเลขที่ใบเสร็จกำกับอยู่ด้านบนด้วยนะครับ เราก็ทำการฉีกให้ลูกค้าได้เลยนะครับแบบนี้เป็นการส่งของนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังพิเศษไปกว่านั้นอีกครับ เราสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันในการดูยอดขายหน้าร้านนะครับ ที่เครื่องนี้ขายออกไปได้เลยในแต่ละวันเลยนะครับ โดยเราเข้ามาที่สมาร์ทโฟนของเราไม่ว่าจะใช้ Android หรือ iOS นะครับ จะมีแอปตัวนี้สำหรับดูยอดขายได้นะครับ เราจะดูย้อนหลังได้นะครับ เราก็แค่เลือกวันที่ ตัวนี้ครับวันนี้วันที่ 4 นะครับ แล้วก็ดูว่าวันนี้ขายไปทั้งหมด 5 บิลนะครับ เป็นยอดเงินเท่าไหร่นะครับ average sale คือยอดขายเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ จะมีตารางเป็นกราฟบอกแบบนี้ครับ ขายอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกตามนี้เลยนะครับ Category คือหมวดหมู่ที่เราขายมีหมวดหมู่อะไรที่ขายออกไปบ้างจากเครื่องนี้นะครับ เพราะมันผูกกันนะครับ ผ่านกับระบบคลาวด์นะครับ ตัวนี้ก็นอกจากนั้นเนี่ยเราจะดูสต็อกได้ครับ ดู item ได้ว่าสินค้าชนิดไหนของเราเนี่ยมันจะใกล้จะหมดสต็อกแล้วนะครับ เราจะมีบอกอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือออนไลน์หากันนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งคู่นะครับ ก็สนใจเครื่องขายหน้าร้านที่เป็นแบบพกพาแบบนี้นะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับ 02 530 1613 ต่อ 6 แผนก support นะครับ หรือจะ add ไลน์แอดหรือ Facebook มาคุยกันก็ได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม